สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา ลงลึกเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาด้านแรงงานสัมพันธ์กันครับ เป็นของปี 2551 ที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเราก็มาจากเอกสารรวมคำพิพากษาเล่ม 3 ตอน 2 ปี 51 โดยตรงเลยนะครับ ที่เขารวบรวมแนววินิจฉัยสำคัญสำคัญไว้
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็อยากจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญ หรือว่าแนวทางที่ศาลฎีกาท่านวางไว้ในปีนั้นออกมาดูนะคะ
ครับ
เพราะหลายหลักการเนี่ยมันก็ยังใช้อยู่หรือส่งผลต่อเรื่องนายจ้างลูกจ้างมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ดูเหมือนจะเด่นมากๆเลยนะครับ จากที่ดูคำพิพากษาปี 51 เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรื่องความผูกพันของสิ่งที่เรียกว่า ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ใช่ไหมครับ ดูศาลจะเน้นเรื่องนี้มาก
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ เลย คือหัวใจมันมาจากพรบแรงงานสัมพันธ์ 2518 มาตรา 19 เลยนะคะ
อือฮึ
ที่บอกว่าข้อตกลงเนี่ยพอทำกันแล้ว มันผูกพันหมดเลย ทั้งนายจ้าง ลูกจ้าง หรือแม้แต่สหภาพค่ะ เหมือนเป็นกติกาที่ทุกคนต้องยึดถือร่วมกันมันสร้างความแน่นอน
ทำให้รู้ว่าสิทธิหน้าที่คืออะไร
ใช่ค่ะ รู้ว่าใครมีสิทธิอะไรหน้าที่อะไร
ซึ่งมันก็ช่วยป้องกันนายจ้างเปลี่ยนเงื่อนไขตามใจชอบได้โดยเฉพาะที่มันเป็นประโยชน์กับลูกจ้างอยู่แล้วอะถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นหลักประกันเลยว่าสิทธิที่เคยได้หรือเงื่อนไขดีๆ ที่ตกลงกันไว้แล้วเนี่ย จะไม่ถูกเปลี่ยนให้แย่ลงง่ายๆ โดยพลการ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราดูตัวอย่างคดีจะเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
มีคดีไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ที่แบบชี้ให้เห็นว่าข้อตกลงเดิมมันเหนียวแน่นขนาดไหน
มีกลุ่มคดีหนึ่งค่ะ น่าสนใจมากคือฎีกาที่ 287ถึง295 ปี 51
อ๋อ ครับ
อันนี้ลูกจ้างทำงานมานานมากตั้ง 15 ปีนะคะ แล้วก็มีสภาพการจ้างเดิมที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้นายจ้างพยายามจะเอาข้อตกลงฉบับใหม่ที่ทำทีหลัง คือทำปี 31 ซึ่งลูกจ้างคนนี้เขาไม่ได้เข้าไปเกี่ยวไม่ได้ให้ความยินยอมด้วย
อือฮึ
เอามาใช้บังคับเพื่อจะเลิกจ้างเขา แล้วก็คำนวณค่าชดเชยให้น้อยลง
อ้าว แล้วศาลว่าไงครับ
ศาลฎีกาบอกชัดเลยค่ะว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ค่ะ เพราะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเดิมที่ไม่เป็นคุณ แล้วลูกจ้างก็ไม่ได้ยินยอม
โอ้โห ชัดเจนมาก แสดงว่าสิทธิเก่าที่เคยได้เนี่ย มันไม่หายไปง่ายๆ แม้จะมีข้อตกลงใหม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่ได้ไปตกลงด้วย
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำหลักการเลยว่าสิทธิประโยชน์เดิมยังอยู่ เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลูกจ้างยินยอม หรือทำตามขั้นตอนกฎหมายจริง ๆ
ครับ
อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือฎีกาที่ 549 ปี 51
ครับ อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างประจำปีค่ะ คือมีข้อตกลงกันไว้แล้ว ว่าจะปรับขึ้นยังไงตามเกณฑ์ไหน ข้อ 2.6 นะคะ
ครับ ตกลงกันแล้ว
แต่พอถึงเวลานายจ้างกลับไม่ทำตามเกณฑ์ที่ตกลงกันไว้
อ้าว แล้วผลเป็นยังไงครับทีนี้
ก็กลายเป็นข้อพิพาทแรงงานสิคะ แล้วเรื่องมันบานปลายไปอีก คือศาลมองไปถึงว่า การที่นายจ้างไปเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ในเวลาต่อมาเนี่ย
ครับ
หลังจากที่มีข้อพิพาทเรื่องค่าจ้างกันนี่แหละ อาจจะเข้าข่ายเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมด้วยซ้ำไป
โอ้มันโยงกันไปหมดเลยนะครับ คือเริ่มจากไม่ทำตามข้อตกลงเรื่องเงินเดือน แล้วลามไปถึงว่าการเลิกจ้างอาจจะไม่เป็นธรรมด้วย
ใช่ค่ะ คดีนี้ชี้เลยว่าการไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
อืมอืมเข้าใจเลยครับ เหมือนข้อตกลงนี้เป็นเหมือน สัญญาที่มีผลทางกฎหมายจริง ๆ นะครับ ทีนี้ถ้ามันซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่นแบบเปลี่ยนเจ้าของกิจการ หรืออย่างที่เจอบ่อยๆ คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจล่ะครับ ข้อตกลงเดิมมันจะยังตามไปไหม
คำถามดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีคำตอบในฎีกาปี 51 นี้ด้วยนะคะ คือฎีกาที่ 9386 ถึง 9420
ครับ กลุ่มนี้เกี่ยวกับแปรรูป
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องผลของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจไปเป็นบริษัทเอกชน ศาลวินิจฉัยชัดเจนเลยว่า ข้อตกลงที่ทำกันไว้ก่อนการแปรรูป
อือหือ
อย่างเช่น ในคดีนี้เป็นเรื่องแผนการปรับสถานะพนักงานจากรายวันเป็นรายเดือน ตามข้อ 10 ของข้อตกลงเดิม
ครับ
ข้อตกลงนี้ยังคงมีผลผูกพันบริษัทเอกชนที่ตั้งขึ้นใหม่ ต้องรับไปปฏิบัติตาม
อ๋อ เหมือนกับว่าซื้อกิจการมาก็ต้องรับสภาพการจ้างเดิมไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลักการคือความต่อเนื่องของสภาพการจ้าง
ครับ
แม้ว่ากรอบกฎหมายใหญ่ ๆ มันจะเปลี่ยนไปแล้ว คือเปลี่ยนจากกฎหมายรัฐวิสาหกิจมาอยู่ใต้กฎหมายแรงงานทั่วไป
ครับ
แต่สิทธิประโยชน์ที่เป็นคุณกับลูกจ้างตามข้อตกลงเดิม มันไม่ได้หายไปโดยอัตโนมัติ
บริษัทใหม่ก็ต้องรับไปก่อน
ใช่ค่ะ ต้องรับมรดกตรงนี้ไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถูกต้องตามกฎหมายใหม่ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกฎีกาหนึ่งนะคะ คือฎีกาที่ 2036 ปี 51
ครับ อันนั้นว่ายังไงครับ
อันนั้นก็นายจ้างที่แปรรูปมาจากรัฐวิสาหกิจเหมือนกันค่ะ
อืม
พอปรับลูกจ้างเป็นรายเดือนไปแล้ว จะมาเปลี่ยนเขากลับเป็นรายชั่วโมงตามใจชอบทีหลังไม่ได้ค่ะศาลบอกว่าทำไม่ได้
สรุปคือข้อตกลงสภาพการจ้างนี่เรื่องใหญ่จริง ๆ ศาลคุ้มครองสูงมาก จะเปลี่ยนในทางที่เสียประโยชน์กับลูกจ้างนี่ต้องได้รับความยินยอม หรือทำตามกระบวนการจริง
หัวใจอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ มันคือการสร้างสมดุล สร้างความเป็นธรรมในความสัมพันธ์การจ้างงานนะคะ
ๆ ครับผม พอพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมมันก็ออกจะต่อไม่ได้ถึงเรื่องที่ อาจจะรุนแรงขึ้นคือการเลิกจ้าง ซึ่งก็เป็นอีกประเด็นใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ในปี 2551 เนี่ย แนวทางของศาลเรื่องการเลิกจ้างเป็นยังไงบ้างครับ มีหลักเกณฑ์อะไรที่น่าสนใจไหม
เรื่องเลิกจ้างนี่เป็นประเด็นคลาสสิกเลยค่ะ คดีแรงงานเยอะมากเรื่องนี้ หลักพื้นฐานตอนนั้นก็มาจากพรบคุ้มครองแรงงานปี 41 นะคะ
ครับ มาตรา 119 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาตรา 119 ที่ระบุเหตุที่นายจ้างเลิกจ้างได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อือฮึ
เช่น ทุจริตต่อหน้าที่ทำผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้าง หรือประมาทเลินเล่อทำให้นายจ้างเสียหายร้ายแรง
ครับ มีอะไรครับ
ก็มีฝ่าฝืนข้อบังคับร้ายแรงซ้ำคำเตือน แต่ถ้ากรณีร้ายแรงจริง ๆ อาจจะไม่ต้องเตือนก็ได้นะคะ แล้วก็ละทิ้งหน้าที่ 3 วันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควร หรือว่าได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก
แปลว่าถ้าเหตุที่เลิกจ้างมันไม่ได้เข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งในนี้ นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชย
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือต่อให้การกระทำของลูกจ้างมันเข้าข่ายตามมาตรา 119 บางกรณีเนี่ย ก็ยังอาจจะถูกมองว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานเนี่ยศาลท่านจะพิจารณาถึงเหตุผล ความจำเป็น แล้วก็ความเป็นธรรมในการเลิกจ้างประกอบด้วย ไม่ใช่แค่ดูว่าเข้าข่ายตามตัวบทกฎหมายเป๊ะๆหรือเปล่าเท่านั้น
มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับว่า แบบไหนศาลมองว่าเลิกจ้างได้ หรือแบบไหนไม่ได้
มีทั้งสองแบบเลยค่ะ อย่างฎีกาที่ 2304 ปี 51
ครับ
อันเนี้ยศาลมองว่าการดื่มสุราในเวลาทำงานเนี่ย ถือเป็นความผิดร้ายแรงตามข้อบังคับแอค
อ๋อ ดื่มเหล้าในเวลางาน
ใช่ค่ะนายจ้างเลิกจ้างได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เพราะมันกระทบทั้งประสิทธิภาพ ความปลอดภัยแล้วก็ภาพลักษณ์องค์กรด้วย
อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่กรณีที่ศาลมองว่าไม่เป็นธรรมเหรอครับ มีไหม
ก็มีค่ะ อย่างในฎีกาที่ 549 ปี 51 ที่เราคุยกันไปแล้วเรื่องค่าจ้างนะคะ
อ๋อ คดีเดียวกัน
ใช่ค่ะ นายจ้างเลิกจ้างเลยอ้างด้วยเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน แต่ศาลมองว่าไม่เป็นธรรม
เพราะอะไรครับ
เพราะศาลมองว่าปัญหาต้นตอมันมาจากการที่นายจ้างไม่ทำตามข้อตกลงเรื่องค่าจ้างก่อนไงคะ แล้วที่สำคัญคือนายจ้างไม่ได้ทำตามขั้นตอนทางวินัยที่ควรทำ เช่น การตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนที่จะเลิกจ้าง
อ๋อ แสดงว่ากระบวนการก็สำคัญไม่แพ้เหตุผลเลยนะครับ คือถึงจะมีเหตุพออ้างได้ แต่ถ้าทำไม่ถูกขั้นตอน หรือมีเบื้องหลังว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเลิกจ้างเพราะลูกจ้างไปทวงสิทธิ์เรื่องค่าจ้างหรือเปล่า ศาลก็อาจจะมองว่าไม่แฟร์
ตรงประเด็นเลยค่ะ ความเป็นธรรมในกระบวนการสำคัญมากจริง ๆ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ศาลให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะคะ ในปี 51 คือการคุ้มครองลูกจ้างที่ไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของสหภาพแรงงาน
อ๋อ เรื่องสหภาพ อันนี้มีฎีกาที่น่าสนใจอย่างฎีกาที่ 2162 กับ 10217 ปี 51 ใช่ไหมครับ ที่เน้นหลักตามพรบแรงงานสัมพันธ์มาตรา 52 กับ 121 ถึง 123
ใช่เลยค่ะ หลักการคือกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เนี่ยให้ความคุ้มครองพิเศษมาก ๆ กับลูกจ้างที่เป็นกรรมการสหภาพ
ครับ
หรือเป็นผู้แทนในการเจรจา หรือไปดำเนินการต่างๆ เพื่อปกป้องสิทธิลูกจ้างคนอื่นๆนายจ้างจะไปเลิกจ้างคนเหล่านี้
ครับผม
เพียงเพราะเขาทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
อือฮึ
ถือเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมหรือ unfair labor practice เว้นแต่ว่าคนนั้นเขาไปทำผิดร้ายแรงจริง ๆ ตามมาตรา 119 ซึ่งไม่เกี่ยวกับการทำหน้าที่ในนามสหภาพ หรืออีกกรณีหนึ่งคือนายจ้างต้องไปขออนุญาตจากศาลแรงงานก่อนถึงจะเลิกจ้างได้
อย่างในฎีกา 2162 ปี 51 นี่คือ ประธานสหภาพไปประชุมโต้เถียงกับนายจ้างเรื่องสิทธิตามข้อตกลงศาลก็มองว่านี่คือการทำหน้าที่อยู่ เลิกจ้างเพราะเห็นนี้ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ หรือในฎีกา 10217 ปี 51 ลูกจ้างไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครสว่านายจ้างทำไม่ถูก
ครับ
แล้วต่อมานายจ้างมาเลิกจ้างเขาศาลก็มองว่าเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรม เพราะมันสืบเนื่องมาจากการที่ลูกจ้างไปใช้สิทธิร้องเรียนตามกฎหมายนั่นเอง
สรุปได้เลยว่าเรื่องเลิกจ้างนี่ต้องดูทั้งเหตุผล กระบวนการ แล้วก็ยิ่งถ้าไปเกี่ยวกับกิจกรรมสหภาพแรงงานนายจ้างยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลย กฎหมายคุ้มครองเข้มงวดมาก
เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพื่อให้กลไกการรวมตัวต่อรองของลูกจ้างมันเดินหน้าไปได้จริง ๆ ไม่อย่างนั้นใครจะกล้าออกมาปกป้องสิทธิล่ะคะ ถ้าทำแล้วเสี่ยงโดนเลิกจ้างง่าย ๆ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้ขอวนกลับไปที่ประเด็นการแปรรูปรัฐวิสาหกิจหน่อยครับ ที่เราแตะไปตอนต้น ซึ่งดูจะเป็นประเด็นร้อนเลยในปี 51 นอกจากเรื่องข้อตกลงที่ยังผูกพันอยู่ มันส่งผลกระทบต่อสิทธิแรงงานในมุมอื่นอีกไหมครับ
ผลกระทบสำคัญมาก ๆ เลยคือการเปลี่ยนกรอบกฎหมายที่ใช้บังคับค่ะ
ครับ
พอรัฐวิสาหกิจแปรรูปเป็นบริษัทเอกชน ตามกฎหมายทุนรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ยพรบแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ปี 43 ที่เคยให้สิทธิพิเศษ
อือฮึ
หรือมีข้อกำหนดเฉพาะบางอย่างเนี่ย มันก็จะสิ้นผลบังคับใช้ไปเลย
อ๋อกฎหมายเฉพาะตัวนั้นหมดอายุไป
ใช่ค่ะ บริษัทใหม่ก็จะมาอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานทั่วไปแทน คือพรบคุ้มครองแรงงานกับพรบแรงงานสัมพันธ์ค่ะ
ซึ่งฎีกาที่ 73998 7399 ปี 51 ก็ยืนยันหลักนี้ชัดเจนเลย ว่าพอแปรรูปแล้วในคดีนั้นคือ 1 ตุลาคม 44 กฎหมายรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็ไม่ใช้แล้ว
ใช่ค่ะ
ความคุ้มครองพิเศษบางมาตรา เช่น มาตรา 24 หรือ 34 ก็เลยหมดไปด้วย
ถูกต้องค่ะ ความคุ้มครองพิเศษบางอย่างหายไป แต่อย่างที่เราย้ำกันไปตอนต้นนะคะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าสิทธิประโยชน์ หรือสภาพการจ้างเดิมๆที่ลูกจ้างเคยได้ตามสัญญาหรือข้อตกลงแล้วมันดีกว่ามาตรฐานกฎหมายทั่วไปเนี่ยจะหายวักไปด้วยนะคะ
อ๋อ คือถึงกฎหมายหลักจะเปลี่ยน แต่ตัวสัญญาหรือข้อตกลงเก่าๆ ที่มันให้ประโยชน์มากกว่ายังคงมีผลต่อไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถูกต้อง
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยค่ะ อย่างฎีกา 9386 ถึง 9420 ที่เราคุยกันเรื่องปรับสถานะพนักงานนั่นแหละค่ะ
ครับ ตัวอย่างเดิม
คือตัวอย่างชัดเจนเลย หลักคือสภาพการจ้างเดิมที่เป็นคุณยังคงอยู่ต่อไป แม้จะเปลี่ยนมาอยู่ใต้กฎหมายใหม่แล้วก็ตาม ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการของกฎหมายใหม่ เช่น ไปเจรจาต่อรองทำข้อตกลงฉบับใหม่ภายใต้พรบแรงงานสัมพันธ์ค่ะ
เข้าใจครับ นอกเหนือจากเรื่องสภาพการจ้างโดยตรงแล้ว มีประเด็นอื่นที่ซับซ้อนตามมาจากการแปรรูปอีกไหมครับ ในปี 51
มีแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกองทุนต่างๆ
อ๋อ กองทุน
ค่ะ พวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญ อย่างในฎีกาที่ 3116 ถึง 146666 ปี 51 นี่เป็นคดีกลุ่มใหญ่เลย
ครับ
คือลูกจ้างเดิมเพราะอาจจะอยู่ในระบบกองทุนของรัฐวิสาหกิจ หรือบางทีก็ผูกพันกับกบข คือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
อือฮึ
พอแปรรูปเป็นเอกชนปุ๊บ ก็เกิดคำถามใหญ่เลย ว่าจะคำนวณสิทธิประโยชน์กันยังไง จะใช้ระเบียบเดิมไหม กฎหมายฉบับไหนมาบังคับ
โห ฟังดูน่าจะปวดหัวน่าดูเลยนะครับ คงต้องไปตีความกฎหมายหลายฉบับมาประกอบกัน
ใช่เลยค่ะ ซับซ้อนมาก เพราะต้องดูทั้งกฎหมายแรงงาน กฎหมายแปรรูป แล้วก็กฎหมายเฉพาะของกองทุนนั้นๆ ด้วย ว่าเจตนารมณ์คืออะไร แล้วการเปลี่ยนสถานะนายจ้าง มันกระทบสิทธิในกองทุนของลูกจ้างแค่ไหนยังไงบ้าง
สรุปแล้ว การแปรรูปนี่เหมือนเป็นการเปลี่ยนสนามแข่ง เปลี่ยนกติกาบางอย่างก็จริง แต่ผู้เล่นคือลูกจ้างเนี่ย ก็ยังคงมีสิทธิบางอย่างที่ติดตัวมาจากสนามเดิมอยู่ โดยเฉพาะสิทธิที่ตกลงกันไว้เป็นมั่นหมอแล้ว
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีค่ะ ศาลพยายามสร้างสมดุลนะคะ ระหว่างความจำเป็นในการปรับโครงสร้างองค์กรให้เข้ากับสถานะใหม่ กับการคุ้มครองสิทธิที่ลูกจ้างเคยมีอยู่เดิม ไม่ให้มันเสียไปโดยไม่เป็นธรรม
ครับผม นอกจาก 3 ประเด็นหลักที่เราคุยกันไป ทั้งเรื่องข้อตกลง การเลิกจ้าง แล้วก็การแปรรูป ยังมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ อื่น ๆ ที่น่าสนใจจากคำพิพากษาปี 2551 อีกไหมครับ
มีอีกเล็กน้อยค่ะ เช่น การที่ศาลเน้นย้ำความสำคัญของความชัดเจนในข้อตกลง
อ๋อ ความชัดเจน
ค่ะ อย่างฎีกา A 1350 ถึง 1351 หรือฎีกา 9488 ปี 51 พวกนี้เกี่ยวกับเรื่องการคำนวณค่าจ้าง ค่าชดเชยต่างๆ
ครับ
ศาลชี้เลยว่าการกำหนดนิยามสถานะลูกจ้างให้ชัดเจน ว่าเป็นรายวันหรือรายเดือน หรือฐานในการคำนวณคืออะไร พวกนี้ถ้าเคลียร์แต่แรกจะช่วยลดข้อพิพาทได้เยอะมาก
อันนี้สำคัญมากในทางปฏิบัติเลยนะครับ เรื่องเงินเงินสองทองนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัด
ใช่ค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือฎีกาที่ 2033 ปี 51
ครับ อันนี้เรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับกิจการภายในของสหภาพแรงงานค่ะ ศาลวางแนวทางไว้ว่าจะไม่ค่อยเข้าไปก้าวก่ายการบริหารจัดการกองทุนภายในของสหภาพค่ะ
ครับ
เช่น พวกกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ของเขานะคะตราบใดที่การดำเนินการนั้นมันไม่ได้ไปฝ่าฝืนกฎหมายหรือข้อบังคับของสหภาพที่มีผลผูกพันสมาชิกอย่างชัดเจน
เหมือนเป็นการเคารพความเป็นอิสระขององค์กรแรงงานในการจัดการเรื่องภายในของเขาเอง
ถูกต้องค่ะ ตราบใดที่ไม่ขัดต่อกฎหมายหรือข้อบังคับที่ชอบด้วยกฎหมายศาลก็จะไม่เข้าไปแทรกแซง
ครับ
สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายค่ะ ในเอกสารที่เราดูจะเห็นมีการพูดถึงขั้นตอนการร้องเรียนการอุทธรณ์ต่างๆ
ครับ
แล้วก็บทบาทของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ หรือที่เรียกสั้นๆว่าครส
อ๋อคอรส
ค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญที่เข้ามาพิจารณาข้อพิพาทแรงงานในเบื้องต้น โดยเฉพาะเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม
ครับ
ถ้าฝ่ายไหนไม่พอใจคำวินิจฉัยของครส ก็สามารถนำคดีไปสู่ศาลแรงงาน แล้วก็อาจจะต่อไปถึงศาลฎีกาได้ตามลำดับชั้นไป
การเข้าใจกระบวนการพวกนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับทั้งนายจ้างลูกจ้างเลย จะได้ใช้สิทธิของตัวเองได้ถูกต้อง
แน่นอนค่ะ มันคือช่องทางในการหาข้อยุติ แล้วก็แสวงหาความเป็นธรรมตามกรอบของกฎหมายนะคะ
ครับผม พอเราได้เจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาปี 2551 กันมาพอสมควรแล้ว สรุปแล้วเราเห็นภาพอะไรชัดเจนขึ้นบ้างครับ จากการคุยกันวันนี้ ดูเหมือนจะมีหลักการสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ
ถ้าให้สรุปเป็นภาพรวมนะคะ เราจะเห็นศาลฎีกาในปี 2551 เนี่ย พยายามตอกย้ำหลักการสำคัญสำคัญอยู่หลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
1. คือข้อตกลงต้องเป็นข้อตกลง
ครับ สัญญาต้องศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ตกลงกันแล้วเปลี่ยนแปลงยาก โดยเฉพาะในทางที่ไม่เป็นคุณ
ครับ
2. คือการเลิกจ้างต้องมีเหตุผลและเป็นธรรม
ครับ
อันนี้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะการคุ้มครองเข้มข้นมากสำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวกับสหภาพแรงงาน
ครับผม
3. คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร อย่างการแปรรูป แม้จะเปลี่ยนกรอบกฎหมายหลัก แต่ก็ไม่ได้ล้มล้างสิทธิเดิมที่เป็นคุณไปทั้งหมด
ครับ
และสุดท้ายคือความชัดเจนในข้อกำหนดต่างๆ ทั้งในสัญญา ข้อบังคับ ข้อตกลง เป็นสิ่งสำคัญมากในการป้องกันข้อพิพาทค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร อาจจะพูดได้ว่าคำพิพากษาเหล่านี้สะท้อนความพยายามของศาลในการสร้างจุดสมดุลที่มัน ละเอียดอ่อนมากๆ
ค่ะ
ระหว่างอำนาจในการบริหารจัดการของนายจ้าง ซึ่งก็จำเป็นสำหรับการทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จำเป็นมาก
กับสิทธิขั้นพื้นฐานของลูกจ้าง ที่กฎหมายและข้อตกลงให้ความคุ้มครองไว้
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือ คดีเหล่านี้มันแสดงให้เห็นว่ากฎหมายแรงงานไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งนะคะ
ครับ
มันมีการตีความ มีการปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอ คำถามสำคัญที่คดีเหล่านี้ทิ้งไว้ แล้วก็ยังเป็นคำถามสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือว่า
ครับ
เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนนายจ้างจะปรับเปลี่ยนองค์กร ปรับเปลี่ยนสภาพการจ้างเพื่อตอบสนองความท้าทายทางธุรกิจ หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างเช่นการแปรรูปเนี่ยได้ไกลแค่ไหน
อืม
โดยที่ไม่ไปละเมิดสิทธิที่มีอยู่เดิมของลูกจ้าง
ครับ ไอ้เส้นบางๆ ระหว่างอำนาจบริหารโดยชอบกับการกระทำที่ไม่เป็นธรรม หรือการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
ใช่ค่ะ เส้นนั้นล่ะค่ะ มันถูกขีด ถูกทดสอบ แล้วก็ถูกตีความให้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผ่านคำวินิจฉัยเหล่านี้
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ข้อตกลง นโยบาย หรือแนวปฏิบัติในที่ทำงานของเราตอนนี้
ครับ
มันมีความชัดเจนรัดกุม แล้วก็เป็นธรรมพอที่จะรับมือกับความซับซ้อนเหล่านี้ ได้ดีแค่ไหนแล้ว
เป็นคำถามชวนคิดที่สำคัญจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ